ทักซัง นี่กำลังจะขึ้นมา เตรียมพร้อมแล้ว
เชฟค่ะเดี๋ยวได้ไงเชิญเลยนะคะ เอามีพี่
อันนี้คนจูงม้า อ๋อ
พี่พี่ไปยืนถ่ายนู้นไหม
This is my my อะไรนะจ็อกกี้จ็อกกี้
เก้าอี้ตรงนั้นอะไรแมวอ่ะ
ขนาดเรานั่งมายังเหนื่อยเลย
ของพี่นั่งมา แต่พี่นั่งไม่ไม่
อ๋อ อ่ะ ตอนนี้ขึ้นมา เอ่อเขาทักซังแต่ว่ายังไม่ได้ครึ่งทางเลยเนี่ย โอ้โหโซนามาร์กยังไม่ไม่เท่านี้โซนามาร์กมัน โล่งและสบายไม่มีทางลำบากอ่ะ
อ๋อมันเป็นเหมือนที่ไม่นี่เลยใช่ไหมมันไม่ได้ไม่ไม่
มันไม่ไม่ขึ้นอย่างนี้หรอก โอ้นี่ถ้าปล่อยมาลำพังเลย นี่ก็ไม่ขึ้น โอ้ม้าเรานี่
อย่าเจ็บอย่าจน
อันนี้ อันนี้คุณสุนิสานะด้วยความผ่องใสจะได้ไหว้พระหน้าตาผ่องใสมากส่วนพี่เพลินนี้ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอบคุณนะคะที่ช่วยเหลือทุกๆคนเลย
นี่ นี่จะบอกนะคะ
พี่เพลินคนดีที่หนึ่งเลย
ขึ้นมานี่ พี่แดง ขึ้นมานี่สวด มนต์มาตลอด
นะคะโอ้มันหวัด
เฮ้ยเรามีลูกอมแจกเขาด้วยป่ะ อันนี้จูงม้าของพุชชงนะคนจูงม้าของพุชชงตาเนี่ย เก่งมาก
เก่งมาก
ตัวเล็ก
เก่งมากเก่งมาก
ๆเหรออ้าวกำลังจะ
อาจจะพัก
ไปพัก ดื่ม
กำลังจะขึ้นไปเขาทักซังค่ะ
โอ้
กำลังว่าจะไปไปสแกนไหวไหม
โอ้ เก่งเก่ง
เงือกเดินเร็วนะเนี่ยเดินเร็วนะเนี่ย
ก็ตกม้าเหรอ
ตกมา
ตกม้าที่เราเป็นเราก็
ไม่เจ็บ เนี่ยคุณทวนเขาเป็นห่วง รัก
น้อยมาทีหลังอาจารย์
ไกลก็ดี
ก็ว่าอาจารย์
ก็ไม่นกน้อยที่หลังเพราะว่ามาตกม้าก่อนแล้วก็เปลี่ยนม้า
เหมือนม้าตัวนี้ เหมือนม้าตัวนี้จะ ล้นนะ
เที่ยวมันต้องผจญภัยทั้งนั้นน่ะ คืนนี้ต้องนวดคืนนี้ต้องนวด นี่ อ้าวเตรียมจะขึ้นมา แตงโม โตริ อันนี้ม้าใครอ่ะตอนนี้ใคร ของใครของน้องเหรอ ของน้องนะม้าน้อง อ้าวหันหน้ามาหน่อย อ่าอ่ากำลังขี่ม้า เอากำลังเดินไป วัดทักซัง
สู้พิชิตเขาทักซัง
อ่า สุดยอด
ค่ะอีกเจ็ดกิโลค่ะ
ขี่ม้า ได้อ้าว ธงน่น
เขาเตรียมธงมาให้
โอ้โหยอดมาก
ไม่เขียนอันนี้ไง
อยากยืนเขียน
ลองถามเขา
Can we write before? เขียนก่อนดีกว่าค่ะ
เออเขียนก่อนดีกว่า
เขียนก่อนแล้ว
กำลังเขียนขอ
น้องสุริสา
ไปเลยค่ะอย่าอย่าอย่านั่น
ยันไปอันหนึ่งสอง
อย่า
สามไปเลยลุกเลยเอาไป มันถ่ายไม่ได้เพราะว่าฝรั่งเขาบังหนึ่งสองสามอ้าวผ่านหนึ่งสองสามโอเคหนึ่งสองสามโอเคอืม
อ่ะมา
อ้าวโอ้
เอาไม้ตะพด
ทรหดจริงๆอันเนี้ยเดินขึ้นมานะเนี่ย
เนี่ยเห็นไหมตะพด
อ่าโอเคอ้าวนี่วิดีโออยู่แล้ว
达拉达拉，
สองสามอ่าวิดีโออยู่แล้ว
吉吉利，啾噜啾噜，一提会一提加耶加嘞，布拉加嘞，布拉加嘞，古苏梅古苏玛瓦嘞，伊里米里吉提索拉玛巴那亚修哈。
萨嘎拉雷罗迦那努哈拉迦亚达达嘎达亚阿拉哈德萨米亚桑布达亚南无萨罗嘎达嘎德贝阿拉哈达德萨米亚桑布德贝南无阿拉阿瓦卢给德修拉亚菩提萨埵亚玛哈萨罗亚玛哈达鲁尼嘎亚塔迪亚塔嗡达拉达拉吉里吉里苏鲁苏鲁伊地维伊地迦雷迦雷布拉迦雷布拉迦雷古苏梅古苏玛瓦雷伊里米里吉提卓拉玛巴那亚修哈。
南无达那达亚亚，南无阿里亚迦那萨迦那贝那迦那尤哈拉迦亚那达嘎达亚阿拉哈德萨米亚桑布达亚南无萨罗达达嘎德贝阿拉哈达贝三亚三布特贝南无阿利亚阿瓦卢克特修拉雅菩提萨罗亚玛哈萨罗亚玛哈嘎鲁尼嘎亚达利亚塔嗡达拉达拉吉里吉里珠鲁珠鲁伊提维希提迦耶迦雷布拉迦雷布拉迦雷古苏美古苏玛瓦雷伊里米里吉提索拉玛巴那亚。南无达那达呀呀，南无阿利亚迦那萨迦那贝勒迦那尤哈拉迦呀那达嘎达呀阿拉哈提三亚三布达呀南无萨罗瓦达达嘎提贝阿拉哈达贝三亚三布特贝南无阿利亚阿瓦卢克提修拉雅菩提萨罗亚玛哈萨罗亚玛哈达鲁尼嘎亚达利亚塔嗡达拉达拉吉里吉里珠鲁珠鲁。
สาธุ
ขอถ่ายกับ ขอถ่ายกับ เขาบอกว่าฉันอยากจะถ่ายกับคนนี้ได้ไหม
ได้เขาขอจะถ่ายน้องปอถ่ายเขาหน่อย
นี่ตอนที่ป้าป้าขึ้นไปใน
ถ่ายยัง
เห็น
ทุกวัน
เกรงใจแม่เขามั่งเกรงใจแม่เขามั่ง
หนึ่งสอง
มาเถอะมาเถอะ
โน
ตำรวจโดนจับ เป็นเดอะสตาร์เลยเนี่ย
เออตอนนั้นไปทัศมา
啊。
ตอนนี้ลงจากวัดทักทักซังแล้วสังไงทักทักซัง วัดทักซัง วัดถ้ำเสือ สุดยอด
เสือเนี่ยมันอยู่กาญจนบุรีนะ
อ่ะระวังหมวกปลิว เลย มีวิดีโอก่อน เห็นน้ำตกด้วย เปิดอยู่ตลอด เข้าไปหน่อยวิดีโอ อันนี้ข้างหลังเป็นน้ำตกนะ หนึ่งสอง สาม เอายกมือหน่อย เอาก่อนอย่าเพิ่งไปเหนื่อย วัดทักซัง หรือวัดถ้ำเสือที่เราขึ้น สูงมากเลย กว่าจะขึ้นไปถึงเนี่ยโหใช้เวลาหนึ่งวัน ถ่ายวิดีโอเลยขึ้น ไปเดินขึ้นไปเลย
แสดงว่าที่ลบเมื่อคืนพอใช่ไหมคะ
พอเหลือเยอะ น้องปอลบให้ไม่งั้นนะหมดไปแล้วไปให้ขึ้นไปเลย นี่นั่งพักอยู่แล้ว
เหนื่อยมากเลย
ไปที่เดินไปเลยเพราะนี่พักนั่งพักไปในตัวไง
ยอดเขาอะค่ะ
ยอดเขานะเนี่ยขึ้น
สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร จากระดับน้ำทะเลค่ะ
อ่า
วัดทักซัง
โอ้วัดทักซัง
หรือว่าภาษาไทยเขาเรียกว่ากันว่าวัด
วัดถ้ำเสือ โอ้โห
อยากถ่าย
ถ่ายรูปกับเรา Little bit, a little bit, snake, snake, fish, fish. Snake, snake, fish, fish.
พีซเอ่อพีซ
เนี่ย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  ทันที
One two three
เขาบอกว่าเหมือนคล้ายๆคนญี่ปุ่นที่ชอบถ่ายรูปอะค่ะ ชอบเอานกเอาเราเข้าไปติด
ผม ผม รัก เออ
อ่า I love you.
อ๋อ อาจารย์ค่ะเขาบอกเขาสามสิบห้า
ไม่รักคุณนะ
สามสิบห้า อ่า เดี๋ยวไหน เดี๋ยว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 หนึ่ง สอง สามโอเค ไป ผู้พิชิต ทักซัง สั่ง เขาทักอ่าทักวัดทักซัง อ่ายกมือหน่อยหนึ่งสองเฮ กำลังลงจากเขาทักซังอะ ใช้เวลา
แต่ก็ยังสู้นะคะ
สามพันกี่ร้อยฟุตนะ โอ้โหเมตรเลยเหรอโอ้โหสามพันห้าร้อย ซันมาแล้วพิชิตยอดเขาวัดทักซัง อ่า อ่าสามพันห้าร้อยสิบเมตรนะ
สามห้าหนึ่งศูนย์นะคะ
สูง อ่ะเขาบอกเมื่อกี้เนี่ยสามพัน
จากน้ำทะเล
สามพันห้าร้อยสิบเมตร
ยิ่งกว่าดอยอินทนนท์
โอ้โหยิ่งกว่า
เมตร
ดอยอินทนนท์เท่าไหร่คะ
เอาพอน้อง ถ่าย ถ่าย
โอ้ very lovely. When when the butterfly.
ชิดเขาวัดทักซังเรียบร้อยแล้วเหรอเอ๊ สามพันห้าร้อยสิบเมตรสูง
ไปบางคนสูง
อะไรนะ